ก็ดูตัวธาตุมันสมาธิไม่ค่อยพอ
หืม
ไอ้ธาตุ
รู้ได้ไงว่าสมาธิไม่พอ
ธาตุเหล็กธาตุดินน้ำไฟลมนี่ยังดูมันจะดูไม่ค่อยชัดเจน
ฮะ ในเมื่อท่านรู้ว่ามันไม่พอท่านก็ต้อง สร้างเหตุให้มันต่อเนื่อง
ครับ
ก็ต้องดูลมหายใจกำหนดลมหายใจให้มันต่อเนื่อง สมาธิหรือสมถะไม่ต้องมากเลยคนที่จะหลุดจะพ้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปเข้าฌานสมาบัติให้มันยากเลย ฮะ เพราะการดูลมหายใจหรืออานาปานสตินี่มันได้สมถะวิปัสสนาในตัวของมันอยู่แล้ว จำเป็นไหมล่ะต้องไปเข้าฌานน่ะ ไม่จำเป็น เพราะมันได้สมถะหรือสมาธิในตัวอยู่แล้วสมาธิหรือสมถะก็คือลมหายใจเข้าหายใจออกนี่คือสมถะ ตัววิปัสสนาคือตัวสติหรือระลึกระลึกรู้ลมเข้าลมออก มันก็จะชำเลืองดูลมชำเลืองดูความคิดสลับกันอย่างนี้เรียกว่าวิปัสสนาหรือวิปัสสนาญาณนะ มันก็จะเห็นดินน้ำไฟลมในการเปลี่ยนแปลงของมันเอง ไม่จำเป็นต้องไปเข้าฌานลึกๆหรอก เสียเวลาเปล่าๆเออหิวข้าวมันก็ต้องถอนออกมากินอยู่เหมือนเดิมน่ะ เหมือนหินทับหญ้านั่นน่ะการไปเข้าฌานลึกๆน่ะ ถ้าใช้ไม่เป็นดีไม่ดีก็อาจจะมีฤทธิ์มีเดชอีกบัดเลย เดี๋ยวก็ไปเห็นนู่นเห็นนี่เดี๋ยวก็ อยากได้นู่นได้นี่มันมาเดี๋ยวก็จะหลงอีก เดี๋ยวก็ไปเห็นหวยเห็นเบอร์อีกก็ยุ่งอีกละบัดไปบอกเลขโยมอีกสามงวดซ้อนเนี่ยคนหลั่งไหลเข้ามาหาจะทำยังไงหลงลาภสักการะหลงบริวารอีกอย่างเงี้ย นึกอยากกินอะไรมันก็ได้กินนะบางทีคนที่มีกำลังฌานแรงๆเนี่ยพวกเข้าฌานนะ แล้วก็จะสำคัญตัวได้ว่าเป็นผู้วิเศษวิโสเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ทำนายทายทักแม่นมากนะ <laughs> ช่วงนั้นน่ะ เหมือนไปรู้กรรมคนอื่นได้ซ้ำไปบางทีน่ะ เพราะอะไรเพราะขาดปัญญาจิตส่งออกเลยไปยุ่งเรื่องคนอื่นมีฤทธิ์แต่ขาดปัญญาเนี่ยเห็นไหมบางทีเนี่ยคนที่มีอำนาจของฌานของสมาธิแต่ขาดปัญญามันควบคุมตัวเองไม่ได้เวลาออกมาจากฌานจากสมาธินี่บางทีไปเดินบิณฑบาตเนี่ย หน้าฝนเนี่ยผมเคยฟังเทศน์พระอาจารย์สมภพอยู่ โยมขี่รถไปมันกระเด็นใส่เนี่ยโอ้รถความตายนะแม่นะ ขี่ไปสักแป๊บหนึ่งรถลงข้างทางลงถนนก็มีรถคว่ำเลยก็มี มันเป็นกรรมเนี่ยบานเพราะจิตมันส่งออกไปตำหนิไปแช่งเขาอย่างเงี้ย นี่แหละเพราะอะไรเพราะขาดปัญญา ขยันขนาดไหนก็ตามถ้าขาดปัญญายังไงก็ไม่พ้นทุกข์ มันต้องประกอบกันเลยทั้งสมถะและก็วิปัสสนา มันถึงจะพ้นทุกข์มันจะเจือกันไปเกี่ยวเนื่องอาศัยซึ่งกันและกันสมถะวิปัสสนาจะทิ้งกันไม่ได้เลย นี่แหละตัวที่จะพาพ้นทุกข์ เหมือนหลวงตาท่านเคยพูดไว้ว่ายังไงมึงขยันยังไงก็ไม่รวยถ้าขาดปัญญา เหมือนกับทำความเพียรเนี่ยทำความเพียรแต่ขาดปัญญาเนี่ย เหมือนพวกฤาษีเนี่ยไปยืนกลางมืออยู่อย่างเงี้ย เป็นห้าปีสิบปี มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละที่ไปทำอย่างนั้นน่ะ ไปยืนกลางมืออยู่ทำไมนะห้าปีสิบปีนะ แดดก็ร้อนฝนตกก็ไม่ยอมเข้าร่มเนี่ย ฮะ ขยันไหมล่ะอย่างนั้นน่ะ แต่ถ้าคนมีปัญญาจะไปยืนทำไมล่ะอย่างนั้นน่ะ